อันนี้น้ำท่วมนะครับอยู่ลพบุรี อันนี้วัด อันนี้สารวัตร สารวัตรนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หมวด
สารวัตร
ท่วมแรงมากท่วมแรงมาก
นมัสการหลวงพ่อโต
ท่วมแรงมากเลย
ถ้าหนูลงไปค่ะหนูไม่ถึงแน่
จมดิครับ
ไม่ใช่จมมาแหละตายอะ
โอ้ย ตายิ้มเลย โอ้ย บ้านครับแล้วหลัง น่าสงสารมากน่าสงสารมาก
แล้วเขาสูง คิดดูดิต้องสร้างบ้านจนไม้ต้องเอาไว้เนี่ยเนาะ
พายเรือครับเดินง่ายแบบไหม โอ้ย คลื่นมาอีกเพียบเลยอ่ะ
ก็พ่อ
โอ้ยเพียบ
น้ำแรงนะ
เหมือนเป็นแม่น้ำผ่าน
แม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้รอดด้วย
เฮ้ยตรงนี้รอด
เพราะมันเป็นเหมือนน้ำผ่านอ่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว
อืม
บ้านนั้นน่ะรอด
เบายังหรือว่ามันเป็นอย่างนี้ไปตลอดเอาเลยป่ะ
ก็ตรงเนี้ยรอด
อืม มันไม่ได้ท่วมมันเหมือนเขาปล่อยน้ำมา ปล่อยน้ำจากเขื่อน เด็กก็สนุกไป สึนามิไม่ใช่อย่างนี้สึนามิน่ากลัวนี้จ๊ะอันนี้มันแค่ อันนี้ไม่ใช่สึนามิครับ ปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมัน
ประมาณเนี้ย